โอเคอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนก่อน สวัสดีค่ะทำยังไงเร็วๆ สวัสดีค่ะ Are you ready? Yes.
Yes or no?
โอเค มา เรามาเริ่มกันอีก เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์อีกค่ะอ่ะมามีถาม
Yeah.
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
My
หมา horse โอเค very good อันนี้อะไรคะ
Baby,
อันนี้อะไร
baby chicken.
อ๋อ สอน baby chicken ใช่ไหม
Baby chicken.
โอเค โอเค เก่งมาก เอาวางไว้ค่ะ
Baby chicken.
พี่ว่าเอาวางไว้ โอเค เก่งแล้วค่ะ อันนี้อะไรคะ นี่อะไรคะ
Baby dog.
Duck โอเค อันนี้อะไรคะ
หมูหมู
หมูร้องยังไงหมู หมูร้องยังไงคะ
หมู
หมูร้องยังไงคะ หมูร้องยังไงคะ อ่ะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
มา
มัง โอเค อันนี้อะไรคะ
บ้าแกะ
แกะ โอเค very good เอามาต่อไปมาหมวด
มาหมู
fruit and vegetable อันนี้อะไรเอ่ย
Vegetable.
อันนี้อะไรคะ
ไม่
ตอบได้เปล่า
vegetable.
อันนี้ไม่ใช่ vegetable อันนี้อะไรคะ ส้ม ส้มภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ
Some orange.
Orange very good อันนี้อะไรคะ
Kiwi.
Kiwi.
Watermelon.
Watermelon good job.
Mango.
Mango
อันนี้สีข้อไต
อันนี้อะไรคะ
สีข้อไต
Strawberry.
สตรอเบอรี
สตรอ่เบอรี่สตรอเบอรี่ก็ได้อ่ะ อันนี้อะไรคะ
แครอท
Carrot อ่ะ อันนี้ยากหน่อย อันนี้ยากหน่อย
น้ำนุ่มนุ่มนุ่ม
อ่ะ อะไร อะไรคะ
ตาล
องุ่น ใช่องุ่นไหม
อรุณ
องุ่น grape อ่ะ โอเค อ่ะ ปรบมือให้ตัวเอง บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ สวัสดีค่ะ